เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MFD Channel นะครับผม แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับที่เมืองทองยูไนเต็ดนะครับผม โดยเป็นแมตช์ระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดและแบงคอกยูไนเต็ดนะครับผม แล้ววันนี้นะครับทางแบงคอกยูไนเต็ดนะครับมาเยือนที่บ้านของเมืองทองกันเลยทีเดียวนะครับผม แต่ทางนี้นะฮะมันก็เป็นสนามอุ่นเครื่องนะครับผมไม่ได้มีอะไรมากเท่าไหร่นะครับ แต่บรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปดูกันอีกทีข้างในครับผม โดยวันนี้นะครับ แน่นอน นำ present โดยผมเองนะครับผมแล้วก็มากับทางอิลิโตนาดูชี้ไปรอบๆ <laughs> เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ไปดูกันดีกว่าว่าข้างรอบรอบๆเนี้ยมันมีอะไรบ้างนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเราไปดูเลย
ใส่แค่ด้านหน้า
ใช่ นี่ครับพอเรามาถึงนะครับผมนี่เราก็ตกใจมากเลยนะครับ กับผู้คนที่มากมายเหลือเกินนะครับผมตอนแรกนึกว่ามาดูบอลกันที่ไหนได้นะครับ มาดูแอสปา <laughs> ดูดิครับแบบคนอย่างเยอะโอ้ my god ผมนี่อยากจะเปลี่ยนตั๋วแล้วไปดูเข้าฮอลแอสปาจริงๆเลย แต่อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับ ทางกองเชียร์ของเมืองทองยูไนเต็ดก็ใช่ย่อยนะครับผม <laughs> เฮ้ย ท่านผู้ชมเห็นข้างๆนั้นหรือเปล่า <laughs> โอเค เราไปกันต่อเลยนะครับ เราเดินกันไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ก็ดูไปว่ารอบๆข้างมีอะไรบ้างนะครับ นี่ผมเซลฟี่โอ้โหน่ารักจุงเบยอ่ะ <laughs> เอาละครับ แล้วเราก็มาถึงนี่นะครับในสนามกันแล้ว รอบนี้สนามก็สวยงามนะครับผมของสนามเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ แต่จากที่มองรอบข้างนะครับ ต้องยอมรับเลยว่าอากาศแม่งร้อนร้อน คือนี่นะครับ เดินมานี่แดดเปรี้ยงเลยครับผม นี่ฮะระหว่างนี่ครับ เราเปิดสนามนะครับ ตอนผมมานะมีคอนเสิร์ตมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนเรามาถึงนี่เขาก็เริ่มแสดงไปสักพักแล้วแหละครับ แต่ผมก็ไม่ได้ซื้อตั๋วเพื่อมาดูคอนเสิร์ตนะครับ ผมซื้อตั๋วมาดูบอลนะครับผมเราไม่ได้ไปตรงนั้นนะครับ นี่แอบซูมไปหา BNK เล็กน้อยครับ BNK48 <laughs> น่ารักทางแอดมินอิเล็กโตนานี่คือเหมือนกับมองไม่วางเลยนะครับผม เอาละครับ นี่ใครคุ้นๆกันไหมครับ พี่กวินของเรา แต่แมตช์นี้ไม่ได้ลงนะครับ <laughs> อันนี้กำลังเหมือนกับรักษาร่างกายอยู่นะครับผม เอาละครับ ได้ฤกษ์ปล่อยตัวนักกีฬาลงสนามนะครับผมโดยครึ่งแรกนะครับ เหมือนทางเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ จะใช้ผู้เล่นสำรองเป็นหลักนะครับผมในการเล่นนะครับผมในการทำเกม แล้วก็ทางแบงค็อกยูไนเต็ดนี่ผมไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็นตัวจริงหรือเปล่า อย่าว่าอย่างนั้นงี้เลยครับผมเราไปดูเลยดีกว่าครับว่า บรรยากาศตอนเปิดตัวนักกีฬาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเคครับ ก็ได้เวลาในการ Kick Off แล้วครับผมเริ่มเกมเป็นที่เรียบร้อยครับผม มาอันนี้ผมถ่ายช่วง Kick Off ไม่ทันนะครับ เราเลยเหมือนกับมาได้ภาพกันตอนที่เขาเริ่มกันไปแล้วสักพักแล้วครับ ในเกมช่วงครึ่งแรกนะครับผมก็ยังไม่ค่อยมีจังหวะอะไรให้ลุ้นๆกันเท่าไหร่นะครับ เกมค่อนข้างช้านะ แล้วก็ในส่วนของทางเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ก็นำ ไป 1-0 นะครับผมก่อน ก็ ถือว่า ผมพลาดในการถ่ายจังหวะประตูอีกแล้วครับ รอบนี้นี่ที่มานี่ผมต้องยอมรับว่าดวงซวยจริงๆ จับภาพตอนยิงประตูไม่ได้เลยนะครับ หรืออาจจะได้1ลูกนี่แหละถ้าจะไม่ผิดนะครับ นี่กองเชียร์ของเราก็เริ่มมาเรียบร้อยครับ ตีกลอง โอ้ยร้องเชียร์โห่ร้องกันสนั่นสนามนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยครับ เอาละครับผมนี่ก็เป็นจังหวะที่ทางตัวจริงของทางเมืองทองธานีเริ่มมาวอร์มแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นจังหวะใกล้กับทางพักครึ่งสนามนะครับ นี่ครับคริสซองโด แล้วก็นักเตะตัวจริงท่านอื่นๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกองหลังของทางเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ที่เพิ่งเซ็นมานะครับ ดูสิอุ้ยอื้อหือเกือบ ตอนแรกผมเกือบพลาดนะฮะตอนจริงๆก็ไม่เกือบพลาด ผมเกือบดีใจแล้วครับที่ได้จังหวะนี้เข้ามานะครับ แต่ดู โอ้เข้าซองเต็มๆเอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับว่าต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ โอเคครับ ในช่วงของพักครึ่งสนามนะครับ ก็จะมีนี่นะครับผม นักกีฬาของทาง Special Olympic นะครับผม หรือก็คือ เป็นนักแข่งนักกีฬานะครับ ที่เป็นผู้พิการทางสติปัญญานะครับ ที่ได้ไปชนะในการแข่งโอลิมปิกที่ผ่านมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการมอบรางวัลนะครับ รวมไปถึงระหว่างนั้นก็จะมีการแสดงของทางน้องๆ BNK48 นะครับ พี่เอิร์ธเรานี่ยิ้มไม่หุบเลยนะครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยว การแสดงผมอาจจะต้องตัดเพลงออกไปนะครับ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะ เดี๋ยวได้เลิกครึ่งหลังของเรานะครับผมดูนะครับทางคริสตองโด โอ้โห อะไรบ้างเนี่ย แต่คือสิ่งที่ผมเสียใจที่สุดนะครับ คือประตูของเมืองทองครึ่งหลังไปอยู่ฝั่งนู้น แล้วคือผมนั่งอยู่ตรงนี้ จับภาพไม่ได้เลย ดูครับ ยิงได้หรือเปล่า ผมยังมองไม่แน่ใจเลยตอนถ่ายได้ ยิงได้นะครับ เนี่ยจังหวะประตูที่ผมถ่ายได้ อย่างไกลโคตรเศร้า โอเคครับ นี่ก็เป็นจังหวะการเปิดตัวของทางกองหน้า Import ตัวใหม่นะครับ ของทางเมืองทองยูไนเต็ดนะครับผม กิเลนผยองได้ศูนย์หน้าตัวใหม่แล้วครับ Import มาอย่างดี ใน สนามนี้ก็ทำประตูได้ด้วยนะครับผม ยิงอย่างคมนะ อันนี้ต้อง ถ้าใครมีคลิปก็ หรือไม่ก็ไปดูใน YouTube เอาก็ได้นะครับ ผมไม่มีคลิป โคตรเสียดายเลย แล้วแมตช์ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จบกันที่ 4-1 นะครับผม โดยทางเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ได้ไป 4 ประตู ส่วนทางแบงคอกยูไนเต็ดได้ไป 1 ประตูนั่นเองนะครับ และจากนี้นะครับก็จะเป็นการรับรางวัลนะครับผมของทางแบงคอกยูไนเต็ดนะครับ แล้วจากนั้นทางเมืองทองยูไนเต็ดก็จะขึ้นรับรางวัลเหมือนกันครับ
ชนะเลิศเป็นปีที่ 2 ติดต่อกันครับปีที่แล้วก็ชนะทรูแบงค็อกยูไนเต็ดสุดมันเลยครับ5-4 ปีนี้ชนะ ประตูต่อ 1นะครับ ชิดๆกันเลยครับจะได้สวยนะครับ เอาละและนี่คือทีมชนะเลิศนะครับในการแข่งขันฟุตบอล Charity Football Match 2023 muangthongunited ครับ ขอบคุณคุณวิชัยชุมหาวัฒนะนะครับ
โอเคครับ เอาล่ะครับ ถ้าหากท่านผู้ชมชอบนะครับ ในส่วนของการทำ vlog ของเรานะครับ หรือมีอะไรอยากบอกให้เราปรับปรุงนะครับผม เพราะผมเชื่อว่ามีหลายจุดที่ต้องปรับปรุงอยู่นะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ฝากท่านผู้ชมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผม แล้วก็คอมเมนต์ความคิดเห็นของผู้ชมได้เลยนะครับ ข้างใต้เนี้ย โอเค แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย